ผมขออนุญาตถามเลย ถามทุกคนเลย โดยเฉพาะเราสาวทุกคนว่า คืนนี้อยากได้กี่ครั้ง Yeah! Yes! You know who it is, baby. twenty ten. Yeah, we're back again. Mister Ginger. Whoa, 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 whoa. ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น เธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่า เมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอ แต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอละเพราะเธออาจจะคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่อาจหรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ว่าอยากจะถามเธอว่าบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้มีคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญที่สุดเลยเพราะเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่ จะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้แต่อยากจะถามทุกคนว่าบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งพร้อมกันเธอฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งปรบมือหน่อยฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อย บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ว้าว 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 ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งกูยอม ขอบคุณมากครับ ชอบไหม บอกแล้วอย่าให้เต้น แล้วถ้าผมเต้นเนี่ย ผมจะเหนื่อยมาก เลยครับผมอะไรฮะ ซับให้ครับอ่ะ ขอบคุณครับ น่ารักมากนะครับผมชาวสุราษฎร์น่ารักมากจริงๆนะครับผมก็ ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มีโอกาสมามอบความสุขให้ทุกคนในวันนี้นะแล้วก็ สวัสดีด้านหลังด้วยนะครับใครที่กำลังช้อปปิ้ง หรือว่ากำลัง เล็งอะไรบางอย่างอยู่ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล็ง แล้วก็ มีความสุขกับการเลือกซื้อรถนะครับผมเอาล่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการเต้นเนี่ย ต้องขอบอกเลยว่าประสบการณ์ในการเต้นผมนี่มีเยอะมาก จริงๆแล้วหลายคนได้ดูผมในในบ้านเดอะสตาร์ไหมครับ ดูแล้วบวชเปล่า อือหือจริงเหรอบวชโตโน่ บวชพี่กัน บวชนิด แล้วแต่ บวชใครก็แล้วแต่ ให้เหรอให้เหรอขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะ เอาละครับและพบกับแดนเซอร์หญิงคนต่อไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะ ก็จริงๆแล้วตั้งแต่ในบ้านผมเป็นคนแบบขี้อายมากนะ เรื่องของการเต้นนี่แบบอยากให้ได้เต้นเลย คือแบบเขินมาก แต่ทุกวันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเป็นสิ่งที่ เพิ่งรู้ว่าผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ เรื่องของการร้องเพลงเพราะๆยืนนิ่งๆร้องเพราะๆนี่คือฝืนมากเลยนะ คือแบบอะไรยังเมื่อไหร่จะเต้นสักทีเพลงช้าๆนี่ผมจะอึดอัดมาก เมื่อกี้มีเพลงแบบรักต่อให้นานเพียงใดรักแท้หรือว่าเพลงแบบแม่ดอกสายอยู่ตอนเช้า ชอบเหรอ เฮ้ย ถ้าชอบต้องสักหน่อยแล้วล่ะ แม่ดอกทองกวาวบานเย็น โอ้ ว่าแม่ดอกฟ้า ใหญ่มีหน้าซ่อนเร้น พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ โอ้โห คนอะไรวะทำได้ตั้งหลายอย่างอ่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าผมทำอะไรได้บ้างครับผมตอนนี้นะ ดี วี ดี คอนเสิร์ตกันแมนโชว์คอนเสิร์ตวางแผงแล้วไปซื้อกันซะซื้อยัง ดีมากน่ารักมากอย่างนี้แหละเขาเรียกว่ารักกันจริง เอาล่ะ ขอบคุณมากให้เหรอ ให้เซ็นให้เซ็นเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเซ็นมันจะร้องเพลงก่อนนะเอาล่ะหายเหนื่อยแล้ว ต่อดีกว่า มา music อยู่อยู่จะก็ตึกตักเพราะเธอมันน่ารักอยู่อยู่ก็สักพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่อยู่ก็มาใกล้คงไม่ปล่อยไปง่ายง่ายส่งสัญญามาหน่อยแม่ได้ได้ป่ะ ลวดลายร้อนแรงที่แสงได้ทุกคน ยิ้มเธอพุ่งชนเข้าทันทีที่พบเธอ ยกที่ย้ายที่เล่นเอาใจฉันสั่น อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอ แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยแต่แรงแค่ไหนมาเล่นในใจฉันตั้งแต่นี้ ฉันว่าเธอคงมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันตั้งเป็นจังหวะ แล้วเธอหลับเป็นจริง ก็เธอไม่ต้องมาอายหรอกก็แค่อยากรู้จังหวะในคนจับได้มีหลักด้วยขอจับจังหวะว่าฉันด้วยวอนคิดเหมือนกันหรือเปล่าล่ะส่งสัญญาให้เราทราบได้ได้เปล่าเสียงหน่อยแล้ว น่ารักมาก ได้ใจได้ใจรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแบบไม่ฉันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกยิ่งโดนใจได้อีก อย่าปล่อยลีลาหลุดลายลงลอยไม่ชัวร์แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยว รู้ไม่ต้องบอก ขอเจ็บใจเธอหน่อยแต่แรงแค่พร้อมกันมันเล่น ตั้งแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันตั้งมันตั้งเป็นจังหวะ แล้ว แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ช่วยกันหน่อยฉันว่า น่ารักมากก็ใจมัน Yeah แล้วเธอละอ่ะ สุดยอดมาก มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะแล้ว แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง